ร้านที่โบแวะทุกครั้งที่มากาญจนบุรี ใครชอบกินปลาคังนะแนะนำร้านนี้เลย
ทั้งสวนอยู่ที่โต๊ะเราหมดแล้วตอนนี้เผ็ดมากไม่ไหวแล้ว
ถูกเพื่อนเจ้าถิ่นป้ายยามาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย เพื่อนหายไปแล้วแต่ยังมาร้านนี้เสมอ นี่เลยร้านไผ่ริมแควร้านเขาจะอยู่ติดกับแม่น้ำแควเลยคือบรรยากาศลมเย็นสบายมาก เมนูทีเด็ดเลยนะคือปลาคังเขาจะคิดเป็นกิโลเอาไปทำเมนูอะไรก็ได้ ยิ่งเราสั่งหลายเมนูปลาก็จะยิ่งตัวใหญ่ขึ้น โบสั่งมาสามเมนูได้ปลามาหนึ่งตัว สี่จุดสอง กิโลเขาก็จะจัดการให้เลยอย่างเนื้อปลาเนี่ยก็จะมาทำเป็นลวกจิ้ม คือปลาเขาลวกมาแบบโคตรจะเด้งสดมาก น้ำจิ้มตัวเนี้ยก็เด็ดเป็นแบบซีฟู้ดเต้าเจี้ยว ส่วนที่ติดก้างหน่อยอันนี้เขาก็จะมาทำเป็นเมนูผัดชา จานนี้อร่อยรสชาติเผ็ดจัดจ้านถึงใจแบบเผาหัว คือถ้าใครตามโบก็จะรู้ว่าโบแบบกินเผ็ดไม่ค่อยเก่ง แต่จานนี้ขอสู้แบบสู้ขาดใจสักพักไม่ไหวแล้วต้องหาตัวช่วย
ไม่ไหวแล้วต้องเอาไข่เจียวมาสู้
แล้วที่เนี่ยไม่เคยทำอาหารจานเล็กเลย และส่วนสุดท้ายของเนื้อปลาก็จะมาอยู่ในหม้อนี้เป็นต้มยำหัวปลา หม้อนี้ก็คือความแซ่บความสมุนไพรเอาไปเต็มร้อย เขาจะใส่พวกเครื่องต้มยำมาแบบอัดแน่นหม้อ คือซดเข้าไปทีมันจะแบบหอมหัวโล่งร้อนไปถึงกระเพาะ เปรี้ยวแซ่บแบบโคตรเด็ด
หอมเครื่องเทศ หอมกะเพราหอมพริกแบบ เนี่ยแหละคุณค่าที่คุณคู่ควร
แล้วความ signature ของร้านนี้คือเขาจะทำอาหารจานใหญ่มาก คือเชื่อเถอะยังไงก็กินไม่หมด ทุกครั้งตอนจ่ายตังค์เขาก็จะถามว่ามีอาหารห่อไหม ทางนี้ก็คือพกกล่องกันไปเลย อีกอย่างก็คือโบมาถึงร้านนี้ครั้งแรกตอนบ่ายโมงตรง แม่ค้าบอกว่ารออาหาร สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงห้ามงอแงห้ามงี่เง่านะ ก็คือวันหยุดคนจะเยอะมากนะเผื่อเวลากันหน่อย ส่วนโบก็เลยไปเที่ยวที่อื่นก่อนประมาณเกือบเกือบห้าโมงก็เลยโทรมาจองโต๊ะ มาถึงร้านแป๊บเดียวก็ได้กินเลย happy มาก